ไม่ได้หลินน้ำ
ไปนี่ไม่ลงหลินน้ำน้ำหมู
ตูม
มันเป็นพีเลอร์มันคือต่างกันแท้หรือข่อยพระจะเปิดเป็นไฟของข่อยวะ เปิดแล้วนะ
ของเจ้าน่ะบ่งามบ่
ต่างกัน1,800ลี่
กระต่างเนาะ สิไปไสถ่ายเพลงเลยวะ
นะเดี๋ยวจะหน่อยก่อน
น้องฟ้าเป็นผู้ช่วยจ้ะพี่น้อง
เราเป็นผู้ช่วยแม่นะคะทุกคน
ไปเบิ่งเขาหลินน้ำไป
อ่ะฟ้า
ถ้าลิ้นน้ำแบบใส่ถุงตี
ลงไปลองน้ำบ่
ไปจ้าพี่น้องไปเปลี่ยนสุดที่สองกันจ้า
น้องฟ้าสิบ่ได้สุดน้ำหมูเลยค่ะแต่เล่นน้ำแม่สิบ่ได้ถ่ายคลิป
ผู้ช่วยไง
เล่นน้ำกันแน่ไอ้โน่
เราเป็นผู้ช่วยไง
เล่นไผเล่นมันลูก
โอ้สวยพี่น้องตอนนี้ก็คือแบบไม่ก็สวยมาก เราก็จะไป
เปลี่ยนชุดใหม่
เปลี่ยนชุด
เขาจะเอามาสองสุด
วันนี้แม่สวยมากเลยวันนี้นะ
แต่ว่า จะเป็นชุดสีแดง สีแดงนะคะ สีแดงจ้า สิตายตายน้ำแท้แท้เอ้ยฟ้าไทยแม่ดูบัดนี้
ตายตายน้ำเทเท สวยมากแป๊บนึงนะคะ หนึ่งสองสาม โอเค
มื่อแน่ไอโน่น่ะไปกินอันน่ะเห็นแต่ด่าคู่เพราะว่าพ่ออยู่ โน่โน่ย่านมาเล่นอยู่พี่ คันสั้นก็มาเล่นอยู่กลางพี่มองนี่อะเปิ้ เด้มองหน้ามันไหล
ระวังนมเหียนะคะ
หึมันคือพอดีโหลดแถวๆคือพอดีหมองนุ่มแท้ขาดก็ดี
บรรยากาศแคมป์คลองกับที่เงียบๆเนาะเขาเจ้าบ่ค่อยหาป่าเนาะ
มีแต่พอแพ พระแพรุ่นย่า
เพื่อคือเทียบท่าเบิด
พระแพคุณย่าแพย่าอ้ว
โอ้ว้าว
เรียบร้อยปิดกล่องเด้อบัดนูจะได้คลิปโอ้ย
นี่ตัดภาพมาก็คือ
อ้าวในกล้องเฮาคือหน่วยน้อยแท้ซะ
ในกล้องเขาคือหน่วยน้อย
เด้
น้อยคือกันแต่ถ้าเราซูม
ระวัง เด้อด่ากูลังคน
ถ่ายใต้เล็กน้อยนี่แหละ
โอ้ พี่น้องดูมาบักใหญ่เลย มันใกล้จะตก
ฟ้าฟ้าจับมาสิ
ไอ้โน่ขึ้นไปลินเทิงไว้ไอ้ตัวนี้ทำไมมันงามต่างกันอีหยัง
โอ้ย
ก็สมมุติว่าเฮาบ่อยากสวยแต่บ่อยากลงทุนนี่
เป็นอะไรที่ลำบากมากเลย
เอาแหวนมาดูขอไปเอาแหวนมาสิปั๊บกันสอยนี่
แม่นยังก็อยากรวมกอง
งามอยู่เลยในกล่องนะบ่
แม่
อ้าวแม่นไปแย่งผมมาเกาะอัน เป็นหยังบะ
งามกว่า
บ่
เออว่าทางหลังงามกว่า
คันผมหล่นแหละ
เออเอาวีลงมาซะ
วีเลยเฮ็ดให้มันชี้เวอร์ๆนั่นน่ะ
บ่เวอร์เด้
ได้บ่
โอเคไปมา
เอาซองแบบถือไปน้ำในโลกบ่แล้วกับแม่ก็สิ
บ่
แค้นเอื้อยนะ
เจ้าบ่ซื้อครีมกันแดดทาทางหน้านี่
ใช้ครีม
ทาลงมานี่จะฆ่ากล้ามนี่แหละไปทาขึ้นเกินเด้อเดี๋ยวมัน
ยังมาใหม่แห้งแท้อันนี้นะ
ทาตะกล้ามเออหันแหละหันแหละเออเออนี่คันน้ำถือนะ
นี่ คอยดันแนวนี้ได้
คนไปซังเฮาทาครีมมันอะไร
เอ้ามันแพ้ครีมทาผิวหั่นเด้
เออเออทาเข้าไปเออ
สีบ่ได้ใส่ได้ครีมทาผิวบัดนี้
เจ้าต้องใส่ครีมกันแดด
ของหาอีฟ้านะซะก่อนมาปรับผิว อันนี้พอครีมอันนั้นก็ว่าอยากคุดกับปูแต่เฮิงเลยยังกล้ามใหญ่อยู่ แต่ข้าได้เงิน YouTube เนี่ยบ่ได้คุดกับปูขายคุดกินจือ
เบิ่งดูมันยังการบ่
อืม
คือไปตุ้มแพ
ตุ่มแพ้คือเก่าแหละแค้นกัน
แค้นกันนั่นแหละรถใด
ไปเอาแพมาพระ
พอเดี๋ยวโป๊กไว้หั่นนะพอเดี๋ยวมันเบิ่ง
โป๊กกล้ามพ่อ
การว่าแม่นกระป้อมกา
เอ้ามันเป็นนักมวย มันต้องมีแขนยังวะ
ดูฮะดูซะพอเบิ่งไว้ดูบ่ไข่แน่นะบ่
บ่งามอย่างน้อยก็ลงมาไว้นี่
เออเอาบ่ได้ปักหัวมันขาวแห้งเออเอา
นี่นะ
มาเออโอ้ยแต่เป็นหนีปลาสันแล้ว
เอาทางไหนครับปิดทางไหน
ทีแล้วเนี่ยอยู่นี่ก็ได้นี่
เอานี่เนาะเอามุมไกลเกิบเล็กน้อยเด้
โอ้แม่เออเออมา
เอาเกิบลูกนี่ออก
เมาก็ได้อันนี้มันอยู่ว่างนี่เอานี่
เกิบตัวนั้นได้สักที่ได้
กระยามันมุมไกลมันบ่เห็น
ตัวนี้เกิบตัวนั้นนะบ่เอานะเอาออก
โอเคพี่น้อง คือตอนนี้ถ่ายอีหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว
แดงนะพี่น้องแม่อยากกินเลย
เอ้า แต่ละคน
พี่เสียเปี้ยนอยู่บ่ละบาดนี้นะ
โอ้ย มะนาว
มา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 
มะนาวแบบไม่ไหวแล้วมะนาวอะ <laughs> มันเป็นตะเพงเด้อ
มะนาวนะหนาวนี่แหละมะนาวนะไปไปถึงเมื่อจะแก้เสือตุ้มโอ้ยเสียนะให้ลูกกันยังเอ้ยถึงเมื่อละแก้ แก้ละตุ้มมาเสือเสือรถมีอยู่ว่ะไฟนะมาหิว
กลับค่ะบัดนี้
ไปเปลี่ยนอยู่หลังรถ
ป้าป้า
เปลี่ยนเออเปลี่ยนน้ำเปลี่ยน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 
เป็นอะไรนะว่าบัดนี้
ມາພາເອີຍ ອັນຈັດຍັດກະຖົງລູກ ຜູ້ບໍ່ອັນ
ປ່ຽນແຕ່ເສື້ອກ່ອນລູກ.
ໃສ່ຖົງກັນແມ່ ໃສ່ຖົງກ່ອນ.
ມາລົງ
ຢູ່ເທິງ ແມ່ ເສື້ອຫ້າງຟ້າໃສ່
ເອົາຂອງນ້ອງອອກມາດູ ເອົາອອກມາ ສົ່ງເສື້ອມາ.
ລົງນີ້.
ໂອ້ຍ ຈົບເຈືອໄດ້ແພຫຍ້າ ຟັງໄດ້ເຮີ້ຍ ເອະ ແມ່ເລີຍແພຫຍ້າບໍ່ນີ້ນະ?
ເພເຢີ
ອັນເອງເອົາໄດ້ສິ້ນລາວໂຕໜຶ່ງ ເອງໄປຕັດເຮັດຊຸດຫັ້ນເຫັນບໍ່?
ເກັບພີ່ນ້ອງເກັບ
ຟັງ
ຂອງຄ່ະ.
ເອີ ໃສ່ເສື້ອນ້ອງເດ້.
ໂອ້ຍ
ມັນເຈົ້າສົ່ງແບບໄວໆ
ຂອງອີແມ່ດອກໄດ້ນະ.
ຖ່າຍເສັດຮຽບຮ້ອຍ
ແກະອອກນະແມ່.
ຫົວຕິດລິຂະສິດແລ້ວຜູ້
ເດີ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍດອກ
ຕິດລິຂະສິດ ອີຫຍັງກໍມີແຕ່ລິຂະສິດເບາະ.
ລິຂະສິດ ກໍລິດ
ປ້າ ທ່າດອນຕານກຳລັງເປີດໄຟພີ່ນ້ອງ. ບ້ານເຂົາເຈົ້າລະບໍ່ມີຈັກຄົນ ມີແຕ່ບ້ານຂ້າລາຊະການມາ.
ເອີ
ບ້ານເຂົາເຈົ້າງຽບເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ ຫາກເຫຼືອຢູ່ລົດສອງຄັນ ເຂົາເຈົ້າໄປຫາກິນມື້ຄືນໄດ້.
ຊຸມເຮົາບໍ່ຢູ່ນະງຽບເນາະ ບັດຊຸມເຮົາເມືອນີ້ກໍແຕກຊວດຊົ່ວ.
ดูสิ ไม่มีใครถือช่วยเลย
เราถืออยู่คนเดียว
เราถืออยู่คนเดียว ถูกต้องแบบนี้ถูกต้องแล้ว ກັບພີ່ນ້ອງບາດນີ້ ກັບຄ່ະ.
เด็กๆ หนาวมาก
<laughs> ໜາວຈົນສັ່ນ. ມະນາວແຮງຄັກ ໃຫ້ມະນາວໜ້ອຍນະ. ເປັນໃດ ໜາວບໍ່?
ຢາກກິນຂະໜົມ ຢາກກິນຂະໜົມ
ຢາກກິນຂະໜົມ. ມືດຕຶບພີ່ນ້ອງ.
ຢາກກິນຂະໜົມນາງມະນາວ.
ປ່ຽນຊຸດກັບຕາເວັນຕົກປາ <laughs> ເພື່ອປ່ຽນແລ້ວ ຕາເວັນຕົກປາຊ້ຳ. ຫັນມາອີກທີຄືຕາເວັນໄມ່ຢູ່ແລ້ວ.
ຄ່ຳຂຶ້ນ
ຄ່ຳຂຶ້ນ. <laughs> ເຮົາໃສ່ຄຳຜິດໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເລີຍ. ເອົ້າ <laughs> ແມວນ້ອຍ. ໄຫນ สัมภาษณ์หน่อย เพลงจะออกวันไหนจ๊ะ?
จะปล่อยวันที่ 20 วันที่ 20 <laughs> จะปล่อยวันที่ 20 จ้า น้องฟ้าใส ปล่อยประมาณ 9 โมง วันที่ 20 กุมภาจ้า วันที่ 20 กุมภา 9 โมงเช้านะคะ ที่ช่องสุปรีออฟฟิเชียล ฝากติดตามด้วยพี่น้องจ้า
ພໍແລ້ວລູກເອີຍ.
ໂອເຄ
ອັດໄວ້ແນ່ລູກ ອັດໄວ້ແນ່.
ຕາມນີ້ນະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ດຽວນາງຟ້າກໍຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງນ້ອງຟ້າໃສແດ່ເດີຈ້າ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າຈ້າ. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.